เปิดลิสต์ เก้า นักแสดงชายผันตัวเป็นอิสระ หนึ่ง อั๋นวิทยา อดีตพระเอกช่องสาม พระเอกมาดนิ่งที่เคยรับแต่บทพระเอกสไตล์คุณชาย แต่บอกเลยว่าพอผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ ระยะหลังมานี้ได้เห็นบทบาทการแสดงที่น่าสนใจเพิ่มมากขึ้น สอง กอล์ฟ อนุวัฒน์ อดีตพระเอกช่องเจ็ดที่ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระมาหลายปีแล้ว แน่นอนว่าบทบาทการแสดงของกอล์ฟนั้นหลากหลายมาก สาม ก๊อต จิรายุ อดีตดาวร้ายช่องสามที่ขึ้นแท่นพระเอกของช่องวัน สามสิบเอ็ด ได้อย่างสง่างาม ในละครกระเช้าสีดาประกบนุ่นวรนุช สี่ อาร์ตพศุตม์ อดีตพระเอกช่องสามที่หลังจากผันตัวมารับงานอิสระ ทำงานจิตอาสาและค้าขายไปด้วย ต้องยอมรับว่าบทบาทของเขาในทีวีในละครเข้มข้นขึ้น ห้า นิววงศกร อดีตพระเอกช่องเจ็ด ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระ เขาปรับบทบาทเป็นพระเอกที่แซ่บขึ้น หก เคลลี่ธนภัทร พระเอกวัย ห้าสิบ หน้าหล่อคนนี้ อายุไม่ใช่ปัญหา เพราะการดูแลตัวเองและความสามารถในการแสดง ต้องบอกเลยว่าพอแสดงแล้ว นักแสดงคนนี้รับงานแล้วแซ่บมากขึ้นค่ะ เจ็ด ไม้วริศ หมดสัญญาช่องสามหันไปเป็นนักแสดงอิสระ ล่าสุดรับงานละครของชอตสายทิพย์ เรื่องสามีเงินผ่อน แปด โอมอัจฉา เคยเป็นพระเอกช่องสาม หลังจากผันเป็นนักแสดงอิสระ โอมได้มีโอกาสร่วมงานละครหลายช่อง และได้เห็นผลงานหลากหลายอย่างที่พัฒนาขึ้น และปรับบทให้หวือหวามากขึ้น และ เก้า ณัฐ ณัฐรัตน์ อดีตพระเอกช่องสามที่ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ รับละครกับช่องแปด เพลิงพิษยา และ เดอะซีรีส์รักลวงหลอนตอนสัญญาเลือด ได้เห็นการแสดงที่โตขึ้นจากพระเอกลุคใสๆ